ช่วงตอกย้ำความอร่อย ตอกย้ำด้วย carnation ท่านผู้ชมครับวันนี้แก้วพามาที่ร้านส้มตำนัวอยู่ที่ถนนเกษตรนวมินทร์นี่เองครับ เราจะมาตอกย้ำความอร่อยตอกย้ำด้วย carnation กันที่นี่ครับ
ชอบพล่าเห็ดรวมอร่อยมากๆค่ะ
หอมมันเข้มข้นอร่อยแบบไทยแท้ๆค่ะ ต้องรสชาติแบบนี้เลยค่ะ อร่อยสุดๆ
ได้ยินลูกค้าในร้านบอกแบบนี้ รอช้าไม่ได้แล้วครับ ไปถามเคล็ดลับจากหัวหน้าเชฟเขาเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับพี่กัสครับโอ้โหเสียงบอกต่อความอร่อยกันมาเยอะมากๆเลยครับบอกว่า
ครับครับ
พล่าเห็ดรวมของที่นี่นี่รสชาติอร่อยขั้นเทพเลยเหรอครับ
ครับ ครับ
อยากจะขอเคล็ดลับสักนิดได้ไหมครับ
ฮะ ครับยินดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำขั้นตอนการทำพล่าเห็ดรวมครับเริ่มด้วยนะครับเห็ดหอมสดเห็ดนางฟ้าเห็ดฟางเห็ดหูหนูเอามาลวกนะครับเสร็จแล้วก็มาใส่ที่น้ำยำครับเป็นสูตรของร้านเราครับน้ำพริกเผานะครับ ผักชีลาวครับตะไคร้ซอยต้นหอมซอยนะครับก็เคล็ดลับความอร่อยของเราครับนมข้นจืด carnation ครับเพิ่มความหอมมันให้กับพล่าเห็ดรวมของเราครับแล้วก็พริกขี้หนูสดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับแล้วก็จัดเรียงในจานพร้อมเสิร์ฟนะครับ
แม่ อร่อยเข้มข้น รสชาติจัดจ้าน สมกับคำร่ำลือจริง ๆ ครับ อร่อยแบบนี้แกก็ต้องขอมอบประกาศนียบัตรอร่อยขั้นเทพ แล้วก็ gift set จาก carnation ให้เลยครับ อยากบอกต่อความอร่อยก็โทรมาได้นะครับที่บัคหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามนะครับ สนับสนุนโดย ตอกย้ำความอร่อย ตอกย้ำด้วย carnation